ศึกพรีเมียร์ลีกแดงเดือดมาถึงแล้วค่ะทุกคน ฤดูกาลนี้มาไวมากแบบว่าอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยไม่ทันได้ตั้งตัวกันเลย ถึงแม้ว่าในช่วง pre-season ก็จะมีการชิมลางกันไปแล้วนะคะ คือลิเวอร์พูลเนี่ยถล่มแมนยูไป สาม ประตูต่อศูนย์แต่มันก็ไม่สามารถเอาอะไรมาตัดสินได้นะคะ เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยนักเตะก็ยังมากันไม่ครบเลยสำหรับศึกแดงเดือดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลคืนนี้เตะกัน สี่ ทุ่มลิเวอร์พูลเนี่ยก็อยู่ในช่วงเปลี่ยนแปลงโค้ชนะคะ ถือว่าเกมนี้เป็นเกมที่ หนักมากๆของอาร์เนอร์นะ เพราะว่ามันเป็นเกมสำคัญมากเลย เราต้องมาลุ้นว่าอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยเขาจะรับมือกับแรงกดดัน ที่จะต้องออกไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดวันนี้ได้หรือเปล่า โดย สอง เกมก่อนหน้านี้ของอาร์เนอร์กับลิเวอร์พูลนะคะ เขาก็เก็บ หก แต้มเต็มเลยนะ เป็นการเอาชนะอิปสวิชทาวน์แล้วก็เอาชนะเบรนท์ฟอร์ดมาได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ไม่ได้หนักหนาอะไรนะคะสำหรับ สอง เกมที่ผ่านมา ส่วนแมนยูไนเต็ดเนี่ยนัดแรกเปิดบ้านเอาชนะฟูแล่มมา หนึ่ง ประตูต่อศูนย์แต่ว่าในเกมล่าสุดเนี่ยก็บุกไปพ่ายให้กับไบรตัน สอง ประตูต่อ หนึ่ง แต่ฟอร์มโดยรวมเนี่ยถือว่าไม่ได้แย่เลยนะคะสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ เพราะว่าทางด้านของเอริกเทนฮากเนี่ยเขาก็มีความลงตัวกับทีมบ้างแล้ว ถ้าเทียบกับอาร์เนอร์สล็อตนะคะที่เข้ามาใหม่นะสองกุนซือนี่ก็คือแบบคนบ้านเดียวกันนะคะ เพราะว่ามาจากเนเธอร์แลนด์เหมือนกันนะ วันนี้ก็ต้องเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีของทั้งคู่ด้วยนะคะสำหรับเกมนี้นะคะนะก็ยังมองว่าทางด้านของเอริกเทนฮากเนี่ยหลังจากที่แพ้ไบรตันมานะ ก็น่าจะมาแบบรัดกุมนะคะ เพราะว่าต้องลองดูเชิงกันก่อนนะคะสำหรับคู่นี้เนาะส่วนอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยเป็นเกมที่เรียกได้ว่าการไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดหนักหนาสาหัสมากๆสำหรับอาร์เนอร์นะคะ ยังไงก็คือเอาใจช่วยนะ ถึงแม้ว่าใน สอง นัดล่าสุดเนี่ยคือจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะ แต่ว่ามันก็เอามาวัดอะไรไม่ได้เลยสำหรับเกมแดงเดือดในวันนี้นะคะ เพราะว่าขึ้นชื่อว่าเกมแดงเดือดไม่สามารถเอาฟอร์มการเล่น หรือว่าอันดับในตารางคะแนนมาวัดกันได้เลยนะ ซึ่งเกมนี้ค่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครแพ้เนี่ยสองอาทิตย์เลยนะ โดนยำเต็มๆเลยนะคะ เพราะว่าหลังจากเกมแดงเดือดเตะเสร็จปุ๊บก็จะพักเบรกทีมชาติกันนะคะ เอาเป็นว่า ขอแบบโลกสงบสุขแล้วกันนะเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดก็ขอแบบเสมอ วันนี้ก็คาดสกอร์ไว้ที่ลิเวอร์พูลเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สองประตูต่อสองแล้วกัน